สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Pop It นะ Pop It มาในแบบลายซูเปอร์ฮีโร่อเวนเจอร์นะครับ ชุดนี้ก็หามาได้แค่ 3 แบบนะ ก็คือกัปตันอเมริกา ฮักแล้วก็ไอรอนแมน อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ไงเป็นพลาสติกหุ้ม เลย แต่เสียอยู่อย่างเดียวนะ เป็นลายแค่ด้านเดียวเท่านั้นเอง สังเกตนะครับว่าตรงลายรูปวงกลมนี้จะเป็นลายตาสัญลักษณ์ซูเปอร์ฮีโร่นะ กัปตันอเมริกานี่ก็จะเป็นรูปดาวโล่นะครับเนี่ย ก็เอาไว้กดอีกด้านหนึ่งนะ คือแต่ว่ามันมีลายแค่ด้านเดียวเองอะ่ะ คือแต่งหน้าให้สวยเท่านั้นเองนะ อ่ะ มาดูอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งนี้ก็จะเป็นฮัก ยักษ์เขียวจอมพลัง เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ เป็นพลาสติกนะ แล้วเป็นพลาสติกที่เอาไว้ครอบ ยาง Pop It อีกชั้นหนึ่งน่ะ แล้ว Pop It นี่ก็จะเป็นแบบ สีสลับกันมาให้นะครับ เป็นแบบเรียงสีด้วยนะ กลมๆนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ด้วย แต่ว่าเป็นรูปอะไรไม่แน่ใจนะ คืออาจจะเป็นรูปหน้าฮักก็ได้ หรืออาจจะเป็นรูป กำปั้นก็ได้นะ ชุดนี้ อ่ะ มาดูแบบสุดท้ายกันบ้าง แบบสุดท้ายนี่ก็จะเป็นไอรอนแมน เด็กต่ำกว่า3 ขวบก็เล่นได้นะครับไง เป็นพลาสติกนะ แข็งแรงทนทานอยู่นะ ชุดนี้ คืออันนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์หน้ากากไอรอนแมน กดยากสักนิดนึง นิ้วผมมันใหญ่อ่ะ ต้องให้เด็กๆไปเล่นกันนะ คือถึงจะได้ อ่ะ ชุดนี้ลองไปหาซื้อตามร้านขายของเล่นนะครับ นะไปหาเดินดูกันได้นะ มีอยู่3ลายเอง คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ